สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องสินค้าที่สั่งมาจาก lazada นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามีดก่อน นี่เป็น กล่องถนอมอาหารนะครับ เวลาเรากินกับข้าวมันเหลือนะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาใส่เป็นกล่องแบบนี้ได้ มองเห็นชัดไหมครับ ไม่มีคน ถือกล้องให้นะครับ ต้องขออภัยด้วย ฟืบ พูดแล้วก็แกะเลย จะแตกไหมเนี่ย โอเค มันมีมาเป็นแบบนี้เลย เป็นฝา เดี๋ยวนั่งประกอบดีๆมันต้องประกอบนะครับ แล้วทำไมไม่มีคู่มือให้ข้าพเจ้า อ๋อนี่ไง เขาบอกว่าฟุบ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 จบนะฮะ มันมีฐานกับมีฝา อันนี้ก็น่าจะเป็นฐาน ใส่ก่อนนะครับ มันมีเดือยมันอยู่นะครับเนี่ย สลักคู่มือสิ ดูยังไงก็งง โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองประกอบเสร็จแล้วก็ใช้งานดูนะครับ
ตอนนี้ประกอบสำเร็จแล้วนะครับ นี่ มันก็จะเปิดได้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะลองใส่อาหารดูนะครับ งมอยู่ตั้งนานนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ตู้กับข้าวมินิ ใครที่ไม่อยากซื้อกับตู้กับข้าวใหญ่ ก็ ราคา เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับจำไม่ได้ โอเค กี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้นนะครับ ประกอบเอง